พระพิฆเนศท่านอยากชี้นำหรือ guideline อะไรคุณไหมคะ หรือจะเป็นเรื่องดีๆนะอ้าวเด้งขึ้นมาแม่หมอขอ3ใบนะคะยังไม่บอกเลยท่านเด้งมาแล้ว6ดาบค่ะนะคะท่านอยากชี้นำอะไรคุณนะคะ6ดาบนี่แม่หมอเห็นถึงความ นั่ง ระลึกอะไรอยู่แล้วก็เหมือนกับอยากปล่อยวางอะไรสักเรื่องนะคะ ปล่อยวางแล้วคุณจะได้9เหรียญเลยค่ะนะ ท่านอยากชี้นำคุณอาจจะเรื่องราวที่มันรกจิตใจคุณไหมนะคะ คิงถือเหรียญดูสินะ ปัญหาคือเรื่องเดียวนะคะอันนี้คือความสุขที่มีอยู่แล้ว9เหรียญคิงถือเหรียญนะคะขอใต้สำรับค่ะว่าคุณเป็นใครนะคะจิตคุณเป็นแบบไหนหรือว่าพระพิฆเนศ จะแม่หมอเอาถึงเรื่องของ ใต้สำรับเป็นของท่านดีกว่าท่าน ปู่พระพิฆเนศว่าท่านมีความรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะเด็กถือ เหรียญนะคะพลังงานของ ท่านเอ็นดูคุณนะ มองลงมาแล้วเด็กถือเหรียญเป็นพลังงานของความละเอียดอ่อนนะคะการริเริ่มการมีความหวังนะการสร้างตัวเองจาก จิตวิญญาณของเราจากความปรารถนาของเรานะคะThe Empress ค่ะท่านให้อภัยคุณเสมอนะคะ อันนี้แม่หมอดูใต้สำรับสื่อถึง จิตภายในของท่านนะคะ ท่านให้อภัยคุณเสมอไม่ว่าเรื่องใดๆนะคะ7ดาบมานะคะมีความซ่อนเร้นอะไรนะคะบางเรื่องนะที่ท่านอาจจะไม่กล้าที่จะเปิดเผยด้วยซ้ำไปนะคะแต่ลึกๆแล้ว แม่หมอดูพลังงาน The Empress มา ท่านให้อภัยทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ในคลิปนี้นะคะ วางซะนะคะไม่ว่าเรื่องใดที่มันเกาะจิตใจคุณอยู่นะคะ6ดาบค่ะละทิ้งอดีตเริ่มต้นใหม่ค่ะทำจิตให้ฟูแบบนี้ค่ะสบายๆนะคะ แล้วคุณจะพบกับความสุขแล้วคุณจะพบกับคนที่คอย support คุณช่วยเหลือคุณไม่ว่าคุณคิดการใดนะคะคิงเหรียญเป็นพลังงานของคนที่มีบุญบารมีสูงนะจะบอกให้นะคะ ท่านอยากแนะนำคุณแบบนั้นนะคะปล่อยวางเรื่องอดีตค่ะมีเรื่องใดอีกนะคะ17ค่ะโซปรางทรงอำนาจด้านพระเวทนะคะป้องกันอาถรรพ์และคุณไสยแม่หมอได้ไพ่ใบนี้2วันติดกันแล้วนะคะก็ให้คุณโชคดีนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ